การติเพื่อก่อใช้ได้ผลจริงหรือ วันนี้ว่าจะมาบอกคุณถึง 3 เหตุผลที่ทำไมการติเพื่อก่อถึงไม่เวิร์กเหตุผลข้อแรกนะคะก็คือ ไปถามคุณก่อน คุณเคยเห็นการเปลี่ยนแปลงในด้านบวก อะไรบ้าง อย่างถาวรนะ การเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรนะ ที่มันเกิดจากการที่ ถูกตำหนิ หรือว่าถูกติหรือว่าถูกด่าไหม อะไรบ้างที่คุณบ่นหรือว่าที่คุณด่าหรือที่คุณตำหนิเขามาเป็นระยะเวลานานอ่ะ5 ปี 10 ปีแล้วคุณเคยเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้จริงๆ มันคือการเปลี่ยนแปลง ของตัวคุณ ไม่ใช่การที่คุณไปบอกคนอื่นว่าเขาควรจะเปลี่ยนอะไรบ้าง ประเทศเราหรือว่าโลกเราเนี่ยที่มันวุ่นวายหรือว่าไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้าสักทีอยู่ทุกวันนี้ เป็นเพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ โฟกัสที่การเปลี่ยนคนอื่น คือเขาจะมองออกไปนอกตัวเขาแล้วก็ หาว่าคนอื่นเนี่ยมีข้อตำหนิอะไรบ้าง มีข้ออะไรที่ควรจะเปลี่ยนบ้าง เขาไม่ได้หันกลับมามองที่ตัวเองเลยว่า ตัวเขาอะสามารถที่จะพัฒนา สามารถที่จะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง นี่คือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้โลกนี้มันวุ่นวายอยู่แบบนี้นะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้โฟกัสที่ตัวเอง แต่ไปโฟกัสที่ คนอื่น แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างคงทนถาวรแล้วก็อย่างยั่งยืนได้จากการที่ทุกคนอะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะดีแค่ไหนคุณคิดดูสิ ถ้าเกิดมนุษย์ ทุกคนหรือว่าส่วนใหญ่มาดูว่าตัวเองอะสามารถที่จะพัฒนาหรือว่าปรับปรุงอะไรได้บ้าง แทนที่จะไปโฟกัสที่คนอื่น แล้วก็อย่างที่สองเวลาให้คุณสังเกตเลย กับตัวคุณเองก็ได้ เวลาที่คุณถูกตำหนิ คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกพอใจหรือว่าไม่พอใจ คนส่วนใหญ่เลยนะ มีอีโก้ กับทุกคนแหละ คือ กูดีกูเก่ง ถึงจะไม่พูดออกมาแต่ว่าคือมนุษย์ส่วนใหญ่ทุกคนมีความคิดแบบนี้ ถ้าเกิดมีคนมาตำหนิหรือว่ามาบอกให้เปลี่ยนอะไรบางอย่างเนี่ย มันหาได้น้อยมากๆที่จะมีคนยอมเปลี่ยนแบบเต็มใจแบบ 100% คนส่วนใหญ่จะแบบ มีการต่อต้านนิดๆอยู่ในใจ มันจะรู้สึกแบบ แล้วเธอเป็นใครมาบอกฉัน เธอดีแค่ไหนถึงกล้ามาบอกฉัน มันจะมีแรงต้านนิดๆหรืออาจจะมากแล้วแต่อีโก้ของใครมากน้อย อยู่ในตัวของทุกคนน่ะ เวลาที่แบบถูกตำหนิคิดถึงตัวเองก็ได้ว่าเวลามีคนมาบอกคุณว่าคุณทำอันนั้นอันนี้ไม่ดี คุณจะต้องเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้ หรือบางทีไม่ได้บอกด้วยว่าจะต้องเปลี่ยนจะต้องปรับยังไงแค่ด่าเฉยๆแค่ตำหนิเฉยๆหรือบางคนถึงจะยอมเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแบบขอไปทีเปลี่ยนแบบไม่ได้เต็มใจที่จะเปลี่ยน เพราะว่าการเปลี่ยนนั้นมันเกิดจากแรงผลักในด้าน ลบ ซึ่งแบบนี้มันไม่มีทางที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังหรือว่าอย่างยั่งยืนได้มีหนำซ้ำ เกิดการต่อต้านอย่างแรงโดยการที่แบบ เธอบอกให้ฉันไปทางนี้ใช่ไหมเธอบอกให้ฉันไปทางซ้ายใช่ไหมฉันจะไปทางขวา เกิดการต่อต้านขั้นสุดอะบอกให้ทำอย่างนึงแต่ว่ากลับไปทำอีกอย่างนึงอย่างเงี้ย แล้วก็เหตุผลข้อที่3นะคะก็คือเวลาที่คุณไปตำหนิคนอื่นคือคุณกำลังเอามุมมองของตัวเองไปตัดสินว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่ดีมันไม่ถูกใช่ไหมถึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปแบบนั้นแบบนี้ คุณกำลังตัดสินคนอื่นจากมุมมองแคบๆของตัวเองอ้อยใช้คำว่าแคบๆเลยนะเพราะจริงๆแล้ว คุณทุกคนมนุษย์เราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินใครคือดูตัวเองเหอะทำตัวเองให้มันดีเหอะส่วนคนอื่นก็มันก็เป็นเรื่องของเขาอะไม่ใช่เรื่องของคุณที่จะต้องไปบอกเขาว่าควรจะปรับแบบนั้นแบบนี้ยิ่งถ้าเกิดเขาไม่ได้ขอคำแนะนำจากคุณ มันก็จะกลายเป็นว่าอ้าว เราไปเผือกเรื่องของเขาเราไปยุ่งในเรื่องที่แบบเจ้าตัวเขาไม่ได้อยากให้ยุ่งอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนมันเป็นการให้คำแนะนำโดยที่เจ้าตัวเขาอะไม่ได้ร้องขอเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าณขณะนั้นที่เขาตัดสินหรือว่าที่เขาคิดพูดทำอะไรบางอย่างไปเขาทำ ในมุมมองของตัวเขาเองที่คิดว่ามันดีที่สุดณขณะนั้นแล้วซึ่งคุณไม่เป็นตัวเขาอ่ะคุณไม่มีทางรู้ก่อนที่คุณจะไป ตำหนิหรือว่าติใครนะก็ขอให้ไตร่ตรองให้ดีหันกลับมามองที่ตัวเองแล้วก็จัดการเรื่องของตัวเองให้ดีจะดีกว่าเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า phesatnokkala สอนวิชาสัจธรรมสวัสดีค่ะ